ก็สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวขอลดเสียงกัน ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม worldbox God Simulator กันนั่นเองนะครับ เราอยู่กันใน EP 2 กันแล้วนะฮะ ทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะ ผมลืมแนะนำทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกา ก็ชื่อที่คุ้นๆอ่ะ ก็มีอียิปต์กับแอฟริกาใต้แหละฮะ ที่ผมคุ้นชื่อสองประเทศนี้เอง แอฟริกาใต้ผมก็คุ้นชื่อแค่สองประเทศนี้เองอะนะครับนะผมคุ้นชื่อแค่สองประเทศนี้เองอียิปต์กับแอฟริกาใต้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจำลอง UFO กันนั่นเองนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ เราก็ได้จำลองสงครามนิวเคลียร์ไปนะครับนะทุกคน เมื่อ EP ที่แล้วไง เดี๋ยวนี้เราจะมาจำลอง UFO กันนั่นเองนะฮะ อ่ะ เอาละนะครับนะ เขาบอกว่ามันต้องมี UFO อ่ะ อันนี้มันสภาพอากาศไม่เกี่ยว อันนี้ก็ซานต้าป้าเนี่ย ไม่ใช่ นี่มันภัยพิบัติ และนี่ก็สถิติเกม เกี่ยวกับ World War นี่ก็ปูซิล่า ไม่ใช่ UFO อยู่ไหนเนี่ย มา ตรงนี้ไม่ใช่ มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูซิ ซอมบี้ ไซเบอร์คอร์ ชีวมวล ไซเบอร์คอร์ ซูเปอร์ฟักทอง เนื้องอก มังกร นิ้วพระเจ้า พูติ เอ้ย พูด อ่ะ เจอแล้ว จานบิน เจอแล้ว เจอแล้ว งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไม่เอา Sonic Speed นะ ต้องเอาช้าๆ จะ spawn จากที่ไหนก่อนดี spawn ที่ไหนดีเนาะ งั้น spawn ที่อเมริกา ดีไหม เอ้า อเมริกาเขาสู้กันเองด้วยนะ อเมริกาเขาก็สู้กันเอง งั้น spawn ที่นี่แล้วกัน spawn ตรงนี้แหละ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ อ๋อ รัสเซีย งั้นเดี๋ยวเราจะ spawn ซอมบี้ที่รัสเซีย มาสองลำ อึ๊บ นะครับนะ เอาละ ผมปล่อยเราไป อุ้ย ทำลายด้วย ทุกคน มาดูรัสเซียกันว่าเขาจะรอดไหม อึ๊บ นี่ปล่อยแค่2ลำเองนะเนี่ยทุกคน ปล่อยแค่2ลำรัสเซียเขาก็ยังไม่รอดเลยอะทุกคน ผมว่านะ ผมว่าเนี่ยรัสเซียคงจะจัดการ UFO ได้ไหมเนี่ย เขาไม่ไปประเทศอื่นกันเลยเหรอ เนี่ย มีอยู่ตรงรัสเซียเนี่ย ซาอุดิอาระเบียเหลือแค่16คนเอง เดี๋ยวผมขอฟื้นฟูซาอุดิอาระเบียสักหน่อยนะฮะ ผมเอาคนลงไปเพิ่มละ กลายเป็น 42เขาละ อุ้ยรัสเซียจะรอดหรือเปล่าเนี่ย UFO 2ลำนี้เขาไม่ไปกันเลยเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบแป๊บนึง ไม่ลบดีกว่า ให้มันเป็นอย่างนี้แหละ ก่อน ว่าบอกว่าเนี่ยฮะ อ้าวเฮ้ย UFO ลำแรกหายไปไหนอะ UFO ลำแรกอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ นึกว่าหายไป แอบไปประเทศอื่นมาเลยสิ ญี่ปุ่นเขายังไม่รู้เรื่องอะไรนะคะว่ารัสเซียเขามี UFO นะฮะ มา เอาละ แอฟริกาก็ยังไม่รู้นะฮะ แถบยุโรปก็ยังไม่รู้นะฮะ โอ้โห เอาละ ทุกคนผมจะบอกเลยให้ผมเพิ่มประเทศนี้มา ผมเพิ่มประเทศเม็กซิโกมา เนื่องจากว่าผมลืมเม็กซิโก <laughs> เม็กซิโกนี่ขาดไม่ได้เลยทุกคน แถบอเมริกากลาง เม็กซิโกมันขาดไม่ได้จริงๆทุกคน มา งั้นเราต้อง Sonic Speed ละทุกคน เรารีบไง เราต้อง Sonic Speed นะครับ โอ้ย รัสเซียจะรอดไหมเนี่ย อุ้ย จะรอดไหมเนี่ย แถบรัสเซีย ผมว่ารัสเซียจะรอดหรือเปล่า มาดูกันทุกคน โอ้ที่นี่โปแลนด์ นะครับนะทุกคน เฮ้ย อะไรค้นหาแผนที่สิ่งนี้จะพาคุณไปยังสถานที่ต่างๆบนโลก ออสเตรเลีย2โอ้ย จะจัดการได้ไหมเนี่ย อันนี้แถวที่ผมใช้ Sonic Speed แล้วนะเนี่ย ทุกคน อันนี้ผมก็ใช้ Sonic อ้าว UFO ลำแรกระเบิดไปแล้ว แต่ตอนนี้ลำเดียวเองนะครับ อ้าว รัสเซียเหลือกี่คนเนี่ย มาดูกัน 49 คน รัสเซียเหลือ 52 คนแล้วฮะ รัสเซียจะรอดไหมเนี่ย พอ UFO สองลำหายไปจากเรดาร์ UFO ก็ UFO หลายๆลำเนี่ย ก็มาตามหา UFO สองลำแรกที่หายไปจากเรดาร์ เอ้ย เดี๋ยวผมขอช้าๆก่อน ก็ได้ตามหาที่หาย ฟ้าสปาว นี่แน่ เป็นอย่างนี้เลย ผลสปาวอย่างเยอะอะทุกคน ตอนนี้เป็น 7 นาทีแล้วทุกคน อึ๊บ อ่ะ เอาละ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าประเทศพวกนี้ เดี๋ยวผมขอลบ UFO ก่อน เยอะเกิน นะครับ ยังลบอยู่ไหนอะ มา เดี๋ยวผมขอลบ UFO ไปครึ่งลำ ปึ๊บ มา ผมลบ UFO ละ เยอะเกิน แค่นี้พอทุกคน งั้นเดี๋ยวเอาแค่นี้พอแล้วกัน ผมลบ UFO ไปเยอะ อ้าว มีเอเลี่ยนทุกคน อ๋อ สามารถลบสิ่งมีชีวิตได้ มา อึ๊บ มา เดี๋ยวขอลบ อ๋อ พวกตัวเอเลี่ยนเป็นงี้เหรอ ที่ผมลบไป มีตัวเอเลี่ยนอยู่ข้างในด้วย ทุกคน มา เดี๋ยวมาดูกัน ว่าประเทศนี้ ว่าประเทศไหนเขาจะรอดกันหรือเปล่า ที่โดน UFO เดี๋ยว ประเทศตรงนี้มันไม่โดนกันเลยเหรอ เม็กซิโกโดนแล้ว แคนาดาก็โดนแล้ว อเมริกาก็โดนแล้ว เดี๋ยว แถบไหนที่ยังไม่ได้โดน เดี๋ยว แถบนี้ไม่โดนเลยเหรอ แถบนี้มันไม่โดนไม่ได้ทุกคน แถบนี้มันไม่โดนไม่ได้ แถบนี้ไม่โดนไม่ได้ทุกคนแอฟริกาก็โดนละ เฮ้ยอิตาลีมันไม่โดนเลยเหรอ อิตาลีไม่โดนน่ะ อิตาลีไม่โดนไม่ได้ อ้าว ตรงประเทศไทยก็โดนไม่ได้ ไม่โดนไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้ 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 อึ๊บ แถบนี้มันไม่โดนไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่โดนไม่ได้ มา เดี๋ยวไปดูกันว่าประเทศไหนว่าประเทศพวกนี้เขาจะเอาชนะ UFO กันได้หรือเปล่านะครับ และก็ได้เสริมกำลังของ UFO นะครับ เสริมกำลังมาตรงนี้ เขาได้เสริมกำลังมาละ นี่แน่นะครับ นี่แน่ ผมว่าเยอะไป มันเยอะไปอ่ะทุกคน ลบละ ทุกคน เอาเฮ้ยผมยันลบสิ่งมีชีวิตไปด้วยอ่ะ เอาเฮ้ยไทยเหลือ10ไทยเหลือ10คนเอ้ยพี่ชิติไทยเหลือ6คน อย่าแล้วประเทศไทยเมื่อกี้ผมยันลบประชากรประเทศไทยไง มันเลยโดนประเทศไทยไม่รอดแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าผมเนี่ย คือแบบผมเนี่ย ผมก็ได้ ลบประชากรเมื่อกี้ผมยันลบประชากรประเทศไทยเมื่อกี้ผมจะลบ UFO นะไม่ได้จะลบ ประชากรในประเทศไทย เนื่องจากว่า UFO ผมสปาวเยอะเกิน นะครับ มา อุ้ยเขาเริ่มไปประเทศอื่นแล้วอะทุกคน นิวซีแลนด์ก็เละละ อันนี้โดนทุกประเทศแล้วเนี่ย เม็กซิโก ประเทศที่หายไปก็คือประเทศไทย ประเทศไทยหายไปแล้วอะ ตอนนี้คือประเทศไทยหายไปอะ เอาละตอนนี้ ประเทศบราซิล ก็คงยังรอด แล้วต่างประเทศนี่ เขาสู้ได้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่มันเอเลี่ยนนี่ นี่ตัวเอเลี่ยนเหรอ ตัวนี้ชื่อ C O O C อายุ3ปีเลเวล1สังหาร0เอาละ แล้วว่าแต่เขา เอเลี่ยนเขาเนี่ย เขาจะจัดการไม่หมดอีกแล้วเนี่ย ต้อง Sonic Speed แล้วทุกคน มันช้า นะครับนะ อุ้ย UFO มาเยอะขนาดนี้ไม่มีทางกำจัดหมดแล้ว เอาละ นะครับ มาเลย โอ้ยสุดยอด จะมีประเทศไหนรอดบ้างเนี่ย ของสปาวขนาดนี้ นะฮะ นี่ผมสปาวอย่างเยอะแล้วนะ ทุกคน โอ้โห นี่ผมก็ทำUFO โหดๆแล้วนะ เอาเฮ้ยดูบอกว่าทางนอร์เวย์กับสวีเดนนี่ไม่รอดแล้วนะฮะ มองโกเลียก็ไม่รอดแล้วนะฮะปาปัวนิวกินีก็ไม่รอดนะฮะ โอ้โห อือหือ อือหือ อุ้ยจีน เหลือ2คนแย่แล้ว โอ้ ตอนนี้เนปาลก็ไม่รอดแล้วนะฮะ เนปาลก็ไม่รอด แถบนี้ยังรอดอยู่เหรอ โอ้ย จะมีประเทศไหนรอดมั้งเนี่ย ผมว่าคงไม่มีประเทศไหนรอดหรอกทุกคน ผมว่าคงไม่มีประเทศไหนรอดอะ โอ้ยUFO ระเบิดที่ออสเตรเลียเลยนะเนี่ย โอ้ยออสเตรเลียเขาเก่งนะเนี่ยทุกคน ถือว่าเขาจะสู้ได้อะ ถือว่าเขาจะสู้ได้นะเนี่ยทุกคนโอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอะไรทุกคนนะฮะว่า เดี๋ยวเราเนี่ย เราจะรอให้พวกประเทศพวกนี้เขาก็ จะกำจัด UFO ให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้ปีเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ปี 854 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในปี 954 นะครับ ไป นะครับ ไปกัน เอาละเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับถ้ารอให้พวกเขาจะกำจัด UFO หมดอะ เอาล่ะครับทุกคน โลกเราก็ได้ผ่านมาแล้ว100 ปีนะครับ เขายังกำจัดไม่หมดเลยทุกคน โอ้โห อเมริกาใต้โอ้ยผมว่าคงไม่มีประเทศไหนรอดหรอกก็ว่าผมสปาวเยอะขนาดนี้ ประเทศนิวซีแลนด์ เหลือ1คน จะมีประเทศไหนรอดไหมเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาดูกันละ เดี๋ยวเราก็ต้อง มาจำลองนะฮะ เอเลี่ยนบุกตอนนี้ออสเตรเลียเขาก็ต้องผลิตนิวเคลียร์ขึ้นมาเพื่อที่ เพื่อที่จะกำจัดเอเลี่ยนนะฮะ เอเลี่ยนมัน เนี่ยทุกคน เนี่ยเอเลี่ยนมันลงมาอยู่ข้างล่างอะ่ะ เลยต้อง ลงนิวเคลียร์ นะครับ ตรงประเทศนี้ก็มี ประเทศนี้มี เอเลี่ยนไหมอ้าวมีตัวหนึ่ง ประเทศนี้ไม่มี อ้าวอเมริกาใต้ก็มีครับ ผมเลยต้องยิงนิวเคลียร์ เอาเฮ้ย ก็มีเอเลี่ยนตัวหนึ่งเนี่ย ต้องยิงนิวเคลียร์ เนี่ยมันก็มีนะฮะ เนี่ยแถบปาปัวนิวกินีก็มีต้องยิงเข้าไปนะฮะ อึ๊บ มา แล้วก็ยิงเข้าไปอีก นะฮะ ตูม ยิงเข้าไปเอ้ย แคนาดาไม่มี อเมริกามี ยิงเข้าไปอังกฤษก็มีฮะ ลงมาหลายลูกมากๆนะฮะ อุ้ยมีเหมือนกันตรงนี้นอร์เวย์กับสวีเดนก็มี อันนี้คือนิวเคลียร์เป็นของออสเตรเลียนะฮะ ออสเตรเลียเขาต้องผลิตนิวเคลียร์ขึ้นมาแล้วก็ยิงประเทศตัวเองด้วยนะ ฮะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูประเทศที่รอดกันดีกว่า นะครับ คือตอนนี้ไม่มีประเทศไหนรอดเลยทุกคน เนี่ยยังมี UFO ที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ไม่เยอะนะครับ และนี่นะครับคือเรื่องราวในเกม Worldbox God Simulator ก็เกี่ยวกับ UFO นะฮะ เนี่ยมันมี UFO ตอนนี้ยังเหลือรอดนะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ